งานติดตั้งวอลเปเปอร์ง่ายจริงหรือ บางคนบอกว่าแค่ทากาว แปะแปะแค่นี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลย แต่เนื้องานจริง ๆ เป็นยังไงมาดูกันครับ เมื่อทากาวที่วอลเปเปอร์และผนังเสร็จแล้ว แต่อย่าให้ชุ่มหรือแห้งจนเกินไป มิฉะนั้นจะบวม หรือต้องเสียเวลาในการทากาวใหม่อีกรอบ สี่ ขั้นตอนที่ลืมไม่ได้คือ กรีด เก็บ กลิ้ง และรีด เมื่อแปะวอลเข้ากับผนังและกรีดให้เข้ามุมเรียบร้อย ก็เก็บทำความสะอาดตามซอกตามมุม หลังจากนั้นก็กลิ้งให้วอลสองชิ้นประสานเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมาก จะทำให้วอลประสานเป็นเนื้อเดียวกัน และเห็นรอยต่อน้อยที่สุด จากนั้นจึงทำการรีดฟองอากาศที่อยู่ภายในวอลให้ออกมา เพื่อให้วอลเปเปอร์เรียบเนียนแนบกับผนัง แล้วก็ไม่ลืมทำความสะอาดพื้นที่ใกล้เคียง กรณีที่มีซอกเล็กซอกน้อยก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยอีกด้วย ส่วนวอลที่ใช้สำหรับพื้นที่ขนาดเล็ก ก็ทำลักษณะเดียวกัน แต่ก็ต้องระวังให้เป็นพิเศษเรื่องรอยต่อระหว่างวอลสองแผ่น กับพื้นที่ด้านข้างสำหรับจบงาน แต่การใช้ลูกกลิ้งกลิ้งวอลก็เป็นหัวใจหลักในการติดตั้งวอลเปเปอร์ไม่แพ้กับการเก็บงานในพื้นที่เล็กๆ และพื้นที่ลับสายตาที่ลูกค้าอาจมองไม่เห็น แต่ทีมติดตั้งมองเห็น ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ขนาดกว้างหรือพื้นที่ขนาดแคบ ทุกซอกทุกมุมของการติดตั้งในบางกรณี อาจมีการหลงเหลือของฟองอากาศก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการกลิ้ง และรีดฟองอากาศออก แต่ก็ต้องใส่ใจในการเก็บงานให้เรียบร้อย เพราะอาจจะมีคราบกาวหลงเหลืออยู่ในการติดตั้ง ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องวอลเปเปอร์ งานซ่อมแซมหรือการแก้ไขวอลเปเปอร์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ